ต่อไปที่ กระทงหน้าวัว เบิ่งกระทงหน้างัวเด้อต่อไปเด้อพูน
ก็พอสายนี่บางคนก็คาดเบิ่งก็คือได้เด้อมันคาดมันก็คนมา
อันนี้ภาพบรรยากาศภายนอกขอเจริญพร
คาดได้ บางคนแล้วก็พอสายพอคาดตรงไปว่าได้ว่าซั่น
อันนี้พาไปเบิ่งกระทงหน้างัวเนาะ
แล้วพอ
อาจจะโยมมาทำบุญหลายข้างนอก
พอพอตรงอย่างคนเขาขึ้นก็บ่ลง
เมื่อกี้มีแต่ไป
จุดเทียนก็บ่ได้ไหม
ถ่ายทำข้างใน อันนี้ลงทาน อันนี้ลงทานลงทาน สาธุสาธุกับลงทานญาติโยมมารอลงทาน
การกินไปจุดนี้ก็ จุดอย่างเดียวแล้วก็เอาไปให้หมู่ให้แม่ให้เมียให้เมีย
นี่เจ้าภาพลงทาน เจ้าภาพลงทานใช่ไหมครับ อ่าเจริญพรโยม
เขาไปจุดถ้าว่าพอกินได้ก็ เอาไปให้ลูกโรงเรียนที่สามให้ครูไป
ข้างนอกก็หลายโยม เออลงทานเด้อลงทานมาทางพี่เด้อคันบ่ฮู้จักกะ อ่าเบิ่งใน โทรศัพท์ อยู่ภายนอกรอบ เอ่อภายรอบนอกของศาลาเนาะมื้อนี้เอ่อญาติโยมได้มาทำบุญขอเจริญพรเด้อ ฮะ <laughs> โอ้จักแล้ว บ่ฝันนะเนาะ เอาค่ากันเอาศูนย์หอดเก้าค่ากันเอา เอาไปทางใดละบัดนี้เอากระทงหน้างัวบ่เห็นบัดนี้ กระทงหน้างัวบ่เห็นบัดนี้โยมเอาไปแล้ว เออ มาเบิ่งรอบนอกอันนี้ก็เป็น โอ้หลายเติบปีนี้ก็ได้ ปีก่อนก็ประมาณนี้ละ ปีก่อนก็ได้แต่ว่าอยู่นี่เป็นกระทงอาที่แขวนกระทงโยมได้เอาไปแล้วเอ่อเดี๋ยวไปเบิ่งกระทงหน้างัว กัน โอ้ทางพุ่นก็เสี่ยงโชคเด้อทางพุ่นก็ได้ มาเบิ่งกระทงหน้างัวมามามาเบิ่ง อ่าโอ้ ญาติโยมอันเพิ่งออกจากศาลา ถึงเสร็จพิธีการทำบุญเนาะ ปีหน้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อ่าเดือนใกล้เคียงกันนี่ก็ หรือว่าเดือนเดียวกันนี่ก็พอกันไหม อ่ามาดูมาดูกระทงหน้าวัวอยู่เด้อ ตรงนี้จะเป็นลักบ้านเด้อลักบ้าน บัดเพิ่ม
สี่องค์ที่วัดของท่าน
ฮะเออก็ก็เอาแต่วัดเข้าหั่นละ มันจังมันจังเข้ากันเอาสำนักเดียวกัน วิชา วิชาสำนักเดียวกันนะ
บอกแล้วบ่
<laughs> อันนี้เป็นกระทงหนางัวเด้อกระทงหนางัว แล้วก็จะได้ ทำพิธีต่อไป รอหลวงพ่อเจ้าคณะตำบล เจ้าวาด ทวีวิหารบ้านเพิ่ม สักครู่ครับ